โอ้โห สาวลาวเกิดมาเพิ่งเคยเห็น วิธีรับประทานอาหารของทหารไทยเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ของกินก็แบบของหรูๆอร่อยๆทั้งนั้นเลย สวัสดีสบายดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกดแก้วสาวลาว ตอนนี้เด พี พี เอฟ ซี อยู่สายอยู่ไกลและอยู่ใกล้คอมเมนต์บอกสาวเกดแก้วได้เนาะตอนนี้ ทางบ้านสาวเกดแก้วแมนคือเจ้าเกดแก้วว่าเนาะ พี พี เอฟ ซี ฝนตกทุกมื้อเนาะ พี พี เอฟ ซี บ่มีมือหยดมือย่อนเนาะ พี พี เอฟ ซี เดี๋ยวมื้อนี้สาวเกดแก้วมีเรื่องเล่า ที่จะมาเอรีแอคชั่นให้ พี พี เอฟ ซี ได้รับได้ชมกันนั่นเอง นั่นก็เป็นวิธีการรับประทานอาหารของทหารไทยเนาะ พี พี เอฟ ซี ซึ่งแบบ โอ้โห วิธีรับประทานอาหารของเพิ่น จะมีแบบว่าบ่มีที่ใดเคยเห็นมาก่อนเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะ อ่า เพิ่นวิธีรับประทานอาหารอาหารของเพิ่นก็จะมีแต่ของอร่อยๆแซ่บๆดูดีหรูๆนั่นเองเนาะ พี พี เอฟ ซี แล้วก็มีการเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเนาะ พี พี เอฟ ซี ซึ่งสาวเกดแก้วได้เห็นถึงกับว้าวแล้วเนาะ ป๊าดวิธีรับประทานอาหารของทหารไทยเนาะ ดีอย่างนี้นี่เองเนาะ พี พี เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอไปพร้อมๆกันเลยเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานั่นเองเนาะ พี พี เอฟ ซี ก่อนที่ไปรับชมก็ต้องขออนุญาตจากช่องของเพิ่นด้วยนะ ที่ว่าเอาคลิปของเพิ่นไปเผยแพร่ไป reaction เนาะต้องขอ อนุญาตหลายๆเนาะแล้วขออภัยเนาะถ้าหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะเดี๋ยวถ้า พี เอฟ ซี คนใดอยากไปติดตามหรือว่ารับชมคลิปวิดีโอเต็มของเพิ่นก็สามารถไปติดตามที่ช่องเพิ่นได้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอพร้อมกันเลย
เราก็จะมาดูทหารใหม่นะครับกำลังเดินทางมารับประทานอาหารกลางวันนะครับ
โอ้โฮกาง ไปเนาะ พี พี เอฟ ซี โอ้ คือแบบสุดยอดเนาะ
ตรง แสดงเคารพนายทหารเวรกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานตกหน้าเอ๊ะ
โอ้
ยกอกยก กระผมสิบโทอินทธานีปฏิบัติหน้าที่เป็นสิบเวรหน่วยฝึกทหารใหม่กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานสี่กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานสองได้นำผู้ช่วยผู้ฝึกครูในสิบครูทหารใหม่และทหารใหม่มารับประทานอาหารมีจำนวนยอดหนึ่งร้อยสิบสี่นายครับ
อืม คือแบบ โอ้โฮ มีเบียบเหียบฮ้อยแรงเนาะ พี พี เอฟ ซี โอ้
อาระเบียบพัก ครับ
โอ้โฮ เริ่มเข้าแบบ โอ้ สุดยอดเนาะ นี่ก็เป็นการเดินย่างไป โอ้โฮ ขนาดแบบเข้าไปกินข้าวยังเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดนี้แล้วเนาะ พี่ ๆ เอฟ ซี อา
ก็ตอนนี้ครับทหารใหม่ก็มานำมารับประทานอาหารกลางวันกันครับ
โอ้ สุดยอดอะ พี่ ๆ เอฟ ซี อื้อฮือ คือแบบเพิ่นมีท่ากินข้าวแบบก่อนจะกินข้าวเพิ่นก็ต้องแบบ ต้องได้แบบเฮ็ดแบบนี้บ่พี่ ๆ เอฟ ซี เนาะ
ครับสำหรับ
โอ้
กับข้าววันนี้นะครับมีมีส้มตำด้วยมีส้มตำด้วย
คือแบบ สุดยอดอะ โอ้ คือแบบน่าทึ่งแรงเนาะ พี่ เอฟ ซี
พร้อมแล้วเชิญท่านประธาน
นี่มีแตงโมด้วยนะครับ
โอ้โห คือแบบส้ม บ่วงในเพิ่นแบบ ได้แบบ อ่า เอาไว้ของกับของไผลาวเนาะพี่ ๆ เอฟ ซี มีกระเป๋าของแต่ละคนเลย โอ้โห แบบ สุดยอดอะ โอ้ น้ำลายไหล <chuckles> ส้มตำอะ
เนี่ยส้มตำ
ของโปรดเลยเนาะพี่ๆ เอฟซี
ยั่ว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 
ส้มตำยั่วใจ
นี่ส้มตำปูปลาร้า
ว้าว โอ้โห <clears throat> น้ำลายไหลพี่ ๆ เอฟ ซี <chuckles> เห็นส้มตำยั่วๆใจเลย
เป็นไงอร่อยไหมครับ
อื้อฮือ
อร่อยไหม อออร่อย
เป็นตาอร่อยตาแซ่บแฮงเนาะ
ต้องพูดว่าไงนะอร่อย
จะง่ายครับ
ฮะ
จะง่ายครับ
อ๋อโอเคครับครับเชิญครับเชิญ
อร่อยต้องพูดว่า เออ บ่เข้าใจพี่ๆ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกสาวเกษแก้วด้วยเด้อ
นี่ส้มตำปูปลาร้า
ว่าการ คำว่าอร่อยของทหารเพิ่นจะพูดแบบใดเนาะ <chuckles>
นี่ก็
อู้
หิวเลยครับหิวเลยตอนนี้ วันนี้เราก็จัดหมูปิ้งนะครับส้มตำนะครับ แล้วก็แตงโม
โอ้โฮ
เป็นอาหารพิเศษนะครับ น้องๆทหารใหม่นะครับ วันนี้
เป็นอาหารพิเศษเนาะ ที่แบบอร่อยมาก
เป็นไงบ้างกับข้าวเป็นไงบ้างเป็นไง
อืม
กินได้ไหม
ผมพลทหารสองปัญญาขออนุญาตตอบครับ อร่อยครับ
เอ่ออะไรครับส้มตำเป็นไงบ้าง อร่อยปะ
อะไรครับ
โอเคครับเชิญครับเชิญครับ ส้มตำนะครับ ชอบเลยวันนี้
คือแบบ <chuckles>
ส้มตำหมูปิ้งนะครับ
อร่อยมากค่ะ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการฝึกนะครับต่อต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทหารใหม่นะครับ นี่ก็ฝึกเฉพาะหน้าที่นะครับฝึกหลักสูตรทหารใหม่จบแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่ให้กำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว ไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้โฮ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะพี่ๆ เอฟ ซี คืออาหารเมนูน่ะมีแต่แนวเด็ดๆเนาะ ที่สำคัญคือส้มตำเนาะพี่ๆ เอฟ ซี สาวเกดแก้วมักกินอยู่แล้วเห็นแล้วแบบ กลืนน้ำลายแล้วเนาะน้ำลายไหลแล้วเนาะเป็นตาย้านเนาะพี่ๆ เอฟ ซี อาหารแบบอร่อยๆแซ่บๆอ่าส้มตำกับหมูปิ้งเนาะแล้วก็มีแบบผลไม้แตงโมนั่นเองเนาะที่ว่าเพิ่นอันอ่าข้าวเที่ยงให้กับพี่ๆทหารนั่นเองเนาะและแบบความน่ารักของพี่ทหารแต่ละคนก็โอ้โฮแบบ แล้วก็อีกคำหนึ่งเนาะพี่ๆ เอฟ ซี เกี่ยวกับอิหยังเกาะที่ว่าเพิ่นว่าอร่อยนะแบบสาวเกดแก้วก็ฟังบ่ออกอะเพิ่นเว้าว่าอิหยังเนาะพี่ๆ เอฟ ซี คอมเมนต์บอกสาวเกดแก้วได้เด้อว่าพี่ๆ เอฟ ซี คนใดที่ว่ารู้เนาะแบบอร่อยแปลว่าแบบเอ่อเว้าจั่งใดหั้นนะของการทหารเนาะพี่ๆ เอฟ ซี เนาะซึ่งแบบ เพิ่นก็มีระเบียบแรงเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ก่อนจะกินข้าวเพิ่นก็มีท่ากินแบบนี้แล้วก็แบบหัวหน้ามาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้คือเช่นเดียวกันนั่นเองเนาะคือแบบการเป็นระเบียบเรียบร้อยของทหารไทยนั่นเองเนาะแต่อ่าทางบ้านสาวเกดแก้วก็บ่ได้ว่าดูถูกประเทศตัวเองแต่ว่าบ่เคยเห็นว่าซั่นซะเนาะหรือว่าสาวเกดแก้วแบบบ่มีบ่หรือว่าเพิ่นแนวใดเนาะแต่ละจุดแต่ละงาน แบบของการทหารน่าจะแตกต่างกันบ่เนาะพี่ๆ เอฟ ซี เนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้เนาะขอบคุณเข้าใจที่ว่าติดตามรับชมคลิปวิดีโอสาวเกดแก้วมาตลอดแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้สาวลาวแหน่เด้อสำหรับคลิปนี้ขอบอกขอบใจหลายๆ